นะครับก็สรุปนะครับสำหรับคอร์สนะครับคอร์สในการเตรียมตัวสอบ ของกลุ่มสายงานสัสดีในทหารประทวนคุณวุฒิปริญญา เลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรนะครับทั้งหมดเนี่ยที่ได้อธิบายในคลิปวิดีโอมานะครับบางคนอาจจะยังสงสัยผมก็จะสรุปปิดท้ายให้ทราบนะครับว่าในคอร์สสายงานสัสดีเนี่ย อุปกรณ์ในการฝึกเนี่ย คุณจะได้รับอะไรบ้างนะครับดูตามภาพประกอบตามหมายเลขเลย1เนี่ยครับรายการที่1ก็จะเป็นรูปเล่มตำราคู่มือการฝึกนะครับจำนวน2เล่ม และ2นะครับ2ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกบรรจุไว้ในแผ่น DVD นะครับจะเป็นไฟล์ PDF ตำรานะครับทั้ง4เล่ม สีฟ้านะครับข้างล่างตามภาพแต่ข้างล่างมี3เล่ม อีกเล่มหนึ่งเป็นปกสีขาวที่ได้รีวิวไป แล้วก็เอกสารเกี่ยวกับพรก.ต่างๆนะครับในเรื่องการเตรียมพลการระดมพลอะไรต่างๆคำสั่งมากมายที่เตรียมไว้ให้ แล้วก็ชุดข้อสอบแบบฝึกนะครับที่เอาไว้ฝึกกับ ตำราที่ให้ไปทั้ง4เล่มเอาไว้ค้นหาไว้อ้างถึงเพื่อสร้างระบบการจดจำแบบละเอียด ก็จะเป็นตำราแบบข้อสอบ อัตนัยนะครับใช้แบบเขียนนะครับจิตพิสัยก็คือทดสอบความเข้าใจคุณเจอปัญหาแบบนี้คุณจะตอบยังไงตามความเข้าใจ เสร็จแล้วก็จะเป็นข้อสอบแบบปรนัยนะครับปรนัยก็แบบกา ข้อสอบมีประมาณ500กว่าข้อ เป็นข้อสอบจากสนามสอบ แห่งนี้นะครับแต่ว่าเป็นปีที่ผ่านๆมานะครับคัดสรรเอามาให้คุณได้ฝึกความรวดเร็ว นะครับนี่คือชิ้นที่2ชิ้นที่3ก็จะเป็นในเรื่องของ ไฟล์เสียงนะครับ MP3 และวิดีโอนะครับที่ได้รีวิวไปนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเครื่องช่วยฝึกนะครับก็หลายชั่วโมงอยู่ เอาไว้พกพาเวลาเราว่างๆเวลาเราเดินทาง หรือว่าเราอ่านในตอนไหนที่เราไม่เข้าใจเราก็มาฟัง MP3 และดูวิดีโอประกอบ นะครับจะทำให้เรามีความเข้าใจได้รวดเร็วและแตกฉานยิ่งขึ้น สุดท้าย4นะครับ4ยังไม่สุดท้าย4เนี่ยจะเป็นไฟล์ PowerPoint นะครับการที่เราจะสร้างระบบการจดจำแบบละเอียดได้เนี่ยเราจะต้องสอนตัวเราเองให้เป็น นะครับสอนแล้วเราจะเกิดเทคนิคจะเกิดทักษะ ในที่นี้ก็คือเทคนิคนั่นเองเทคนิคที่เราจะ สอนตัวเราเองเมื่อเราเข้าสู่สนามสอบแล้วเราไปเจอข้อสอบแนวข้อสอบประมาณนี้ นะครับ เป็นการฝึกที่ดีมากในเรื่องของการสอนตัวเองกับการอ่านเนี่ยไม่เหมือนกันสอนตัวเองนี่คือการพูดเหมือนเราสอนประมาณว่า นี่นะครับตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนะรบกวนจำนะครับแบบนี้ไอ้นี่จะต้องตอบแบบนี้ถ้าอ่านเนี่ยมันจะเบ็ดเสร็จเลย อ่านโจทย์มาอ่านคำตอบอันนี้มันจะง่ายเกินไป นะครับตรงนี้สำคัญมาก PowerPoint ทั้งหมด4ไฟล์นะครับ4ไฟล์4เรื่องละเอียดมาก และชิ้นที่ 5 ก็จะเป็นห้องสอบออนไลน์ หรือว่าห้องติวออนไลน์ จะมีการติวให้นะครับ มีการติวให้เป็นห่วงๆ แต่ก็ ยังไม่ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่มีความสำคัญมาก เพราะว่าเนื้อหาทั้งหมดถูกส่งให้คุณไปทั้ง 5 รูปแบบแล้วการติวเนี่ยอาจจะมาเจาะในเรื่องของ บางเรื่องที่สำคัญ แต่ตรงนี้จะมีในเรื่องของเป็นห้องสอบออนไลน์มากกว่านะครับ เน้นความสำคัญเนี่ย คุณไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ คุณไม่ได้อยู่ในที่ตั้ง ไม่ได้อยู่ในที่บ้าน คุณไปพักคอยที่ไหนไปฝึกหรือว่าไปเข้าเวรเข้ายาม คุณเปิด ข้อสอบมาฝึกทำได้เลยเป็นแบบ real time นะครับ real time ก็คือว่าคุณตอบปุ๊บคุณจะได้รับการเฉลยเลยว่าคุณตอบถูกหรือตอบผิด นี่คือ คอร์สเรียนหรือว่าห้องสอบออนไลน์ และสุดท้ายชิ้นที่ 6 นะครับ จะเป็นไฟล์ข้อสอบวิชาที่เหลือที่คุณจะต้องสอบอีก 4 วิชา ก็คือวิชา พื้นฐานทั่วไป วิชาพื้นฐานทั่วไปก็จะประกอบด้วย 1 วิชาภาษาไทย วิชาศาสนาศีลธรรม วิชาความรู้รอบตัว และวิชาภาษาอังกฤษ ตรงนี้ก็เป็นไฟล์ข้อสอบส่งให้คุณไปฝึก คอร์สนี้นะครับก็ครบเลย 5 วิชาที่คุณจะต้องสอบ ในสนามสอบแห่งนี้ ตอนนี้หลายๆคนนะครับมีความสนใจต้องการคอร์สนี้นะครับ ต้องการทราบว่าช่องทางติดต่อกับเพจอาจารย์ปุญเนี่ยมีช่องทางใดบ้าง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันช่องทางในการติดต่อ นะครับ จากภาพที่ปรากฏช่องทางการติดต่อนะครับ จะมีช่องทางทั้งสิ้น 5 ช่องทางการติดต่อ นะครับ บางคนดูจาก YouTube อยากจะมาเข้าเพจ เอ๊ะ แล้วเพจเขาชื่ออะไร เพจเขาชื่อข้อสอบพิชิตดาวยศทบอาจารย์ปุญนะครับ Facebook Fanpage ต่อไปหลายๆคนอยากจะสอบถามปัญหา นะครับ มีบางเรื่องอยากจะสอบถามเร่งด่วนเป็นการส่วนตัว เราก็มี LINE นะครับ ID Line ก็คือเบอร์โทรศัพท์ 093-377-8644 นะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนใน LINE กับเรา ถ้าคุณอยากจะแยกเข้าไปสู่กลุ่มสายงานที่คุณสอบ เช่นว่าคุณอยากจะเข้าสู่กลุ่มสายงานสัสดีนะครับ ไม่ได้อยู่ในไลน์ใหญ่นะครับ เราก็จะดึงคุณเข้าไปเพียงแต่คุณพิมพ์1เข้ามากด พิมพ์เลข1เข้ามาเราก็จะทราบว่าคุณต้องการจะเข้ากลุ่มสัสดีโอเค แต่ถ้าคุณพิมพ์2คุณต้องการเข้ากลุ่มสายงานทั่วไปนะครับ แต่คุณพิมพ์ add ไลน์มาปุ๊บคุณก็เป็นเพื่อนกับเราละ เราก็จะรับคุณเป็นเพื่อน ในนั้นก็จะมีเนื้อหา แต่ถ้าเกิดคุณต้องการจะเข้ากลุ่ม เฉพาะสายงานก็พิมพ์ 1 หรือ 2 ต่อไปหมายเลขโทรศัพท์นะครับหมายเลขโทรศัพท์สามารถโทรได้นะครับแต่ว่าเราได้อธิบายไว้ละเอียดหมดแล้วถ้าคุณดูคลิปที่เรารีวิวไว้นะคุณจะแทบไม่มีอะไรสงสัยแล้วเลยแต่ถ้าเกิดมีเหตุอะไรที่ค่อนข้างจะฉุกละหุกหรือว่า สงสัยจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็โทรมาตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏนะครับ 093-377-8774 นะครับ โทรศัพท์จะคล้ายๆกับ LINE แต่ไม่ใช่นะครับคนละเบอร์ดูดีๆนะครับคนละเบอร์กัน แค่คล้ายๆแต่จะต่างกันที่ตัวหลัง ต่อไปช่องทางที่ 4 ก็คือ ช่อง YouTube ช่อง YouTube เนี่ยจะเป็นช่องแบ่งปันความรู้นะครับ ทางอาจารย์ปุณเนี่ยก็ได้แบ่งปันความรู้มากมายหลายวิชาเลยในช่อง YouTube ถ้าอยากจะเข้าไปชมเข้าไปเรียนนะครับฟรี ก็พิมพ์เข้าไปข้อสอบพิชิตดาวยศทบอาจารย์ปุณ นี่คือช่อง YouTube และสุดท้ายนะครับจะเป็น Line Official นะครับเหมือนกันคุณจะเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้ที่จะติดต่อกับเราไม่ว่าจะเป็น Line Official หรือจะเป็น Line ปกติ นะครับ Line Official คุณก็พิมพ์ไปที่ @ปุณพิชิตดาว นะครับคุณก็จะได้เข้าสู่ระบบ Line Official คุยได้นะครับเหมือนกัน Line Official กับ Line ปกติ Facebook Fanpage ก็มีใน Inbox นะครับ Messenger ก็คุยได้โทรศัพท์สายตรงก็ได้ ตรงนี้ก็คือช่องทางการติดต่อของเรา สุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของราคาและหลายๆคนสงสัยว่าโอ้โห มีอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องช่วยฝึกอะไรให้มากมายขนาดนี้ ราคาจะเท่าไหร่แพงไปไหม เราเป็นข้าราชการเงินเดือนก็แค่นี้ค่าใช้จ่ายภาระต่างๆก็มากมาย นะครับ เราเข้าใจนะครับเพราะว่าเราเป็นข้าราชการเหมือนกันนะครับอาจารย์ปุณคิดไม่แพงหรอกครับ ทั้งเซ็ตที่กล่าวไปทั้งหมดเนี่ย แค่ 1,460 บาท นะครับ 1,460 บาทเท่านั้น เหมือนเดิมนะครับน้องๆท่านไหน ไม่มีกำลัง นะครับมากขนาดนั้นเงินจะต้องจัดสรรแบ่งปันไว้ใช้จ่ายภายในครอบครัวไว้ใช้จ่ายสำหรับ ค่ากินค่าอยู่ตัวเองแต่ละวันนะครับอาจารย์ปุณก็ให้ชำระได้2งวดนะครับ งวดละ730 บาท นะครับอาจารย์ก็จะส่ง เอกสารส่งตำราส่งอะไรให้ไปตามหน่วย ที่คุณแจ้งมานะครับต้นสังกัดคุณหรือไม่บางคนอยากจะให้ส่งที่บ้านอาจารย์ปุณก็จะส่งไปให้ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ได้ อธิบายชี้แจงทั้งหมดมาแล้วนะครับจนมาถึงสุดท้ายเรื่องราคาที่ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับคุณได้ครบเลย5วิชา คุณไม่ต้องไปหว่านหาที่ไหนคุณไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วคุณมีหน้าที่ฝึก คุณไม่ได้มีหน้าที่ไปเที่ยวหาตำราหานู่นหานี่ จนเดือนสุดท้ายแล้วยังหาไม่จบไม่สิ้นบางทีหามาไม่รู้ว่าหาถูกหาผิดหามาสุมมากองไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้ นะครับตรงนี้ จากประสบการณ์นะครับเราจัดใส่ตะกร้าไว้ให้คุณเรียบร้อยหน้าที่ของคุณคือ สร้างวินัยในการฝึก และคุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการครับสวัสดีครับ